คุณภาพและผลผลิตให้ได้ตามความต้องการ พวกเราจึงได้คิดค้นโครงงานนี้ขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาค่ะ วัตถุประสงค์ หนึ่ง ลดการใช้พื้นที่ สอง ลดการใช้เวลาในการดูแลพืช สาม นำเทคโนโลยีมาใช้กับการเกษตรมากขึ้นค่ะ เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง Servo Motor สอง KidBright สาม กล้อง Husky Lens สี่ ปั๊มน้ำ ห้า รีเลย์ หก สาย jumper
ค่ะ โดยงบประมาณของคอนโดน้องผักนะคะ จะใช้งบประมาณอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ โดยแบ่งเป็นดังนี้ กล้องฮัสกี้เลนราคาประมาณ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ถังขนาดใหญ่ราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ถังขนาดเล็กสามถัง รวมเป็น เจ็ดสิบห้า บาท เซอร์โวมอเตอร์หมุนแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ราคา สองร้อยยี่สิบ บาท และปั๊มน้ำราคา สามร้อยสิบหก บาท ซึ่งรวมไปถึงอุปกรณ์อื่นๆ เช่น ท่อ ข้อต่อ รวมเป็นราคา ห้าร้อยหนึ่ง บาทค่ะ
ค่ะสำหรับหลักการทำงานนะคะ การทำงานของกล้อง Husky Lens จะเกี่ยวข้องกับการทำงานของปั๊มน้ำซึ่งเราจะเขียนโค้ดได้ดังนี้นะคะ เราจะใช้โหมดการจดจำวัตถุ ซึ่งกล้อง Husky Lens จะเรียนรู้การจดจำภาพของลักษณะใบลำต้นที่พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้ว ซึ่งกล้อง Husky Lens ก็จะบันทึกเป็น ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี สอง ไอ ดี สาม เป็นต้นค่ะ หากกล้อง Husky Lens นะคะ ไม่เท่ากับ ไอ ดี หนึ่ง ปั๊มน้ำของเราก็จะเปิด และถ้าหากกล้อง Husky Lens เท่ากับ ไอ ดี หนึ่ง นะคะ ปั๊มน้ำของเราก็จะปิดค่ะ ต่อไปจะเป็นหลักการทำงานของ Servo Motor นะคะ จะเกี่ยวข้องกับการทำงานของกล้อง Husky Lens ค่ะ ซึ่งเราจะเขียนโค้ดได้ดังนี้ อ่าเงื่อนไขแรกนะคะ Servo Motor จะหมุนไปทางซ้าย แปดสิบห้า องศา แล้วก็ delay อยู่ที่ หนึ่ง วินาที และก็จะหมุนไปอีก เก้าสิบ องศา delay อยู่ที่ สอง วินาที เงื่อนไขที่สองนะคะ กล้องเอ่ยขออภัยค่ะ Servo Motor จะหมุนไปทางขวา เก้าสิบเจ็ด องศา delay อยู่ที่ หนึ่ง วินาที แล้วก็จะหมุนไปอีก เก้าสิบ องศา delay อยู่ที่ สอง วินาทีค่ะ ต่อไปจะเป็นหลักการทำงานของปั๊มน้ำซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการทำงานของกล้อง Husky Lens ค่ะ เราจะเขียนโค้ดได้ดังนี้ หากกล้อง Husky Lens ทำงานตามเงื่อนไขที่กำหนด ปั๊มน้ำของเราจะทำงานอยู่ที่ หนึ่ง นาทีค่ะ ตัวแปรที่เกี่ยวข้องนะคะ ตัวแปรต้นข้อมูลนำเข้าของระบบ เอ ไอ ได้แก่เวลาปริมาณผัก ระยะการเติบโตของผัก ตัวแปรตามการลด น้ำการใส่กล้อง ตัวแปรควบคุมคือการเขียนโปรแกรม สถานที่สารอาหารภายในน้ำ ไฟฟ้า และแสงค่ะ ผลการดำเนินงานจากการทดลองตลอดระยะเวลาหนึ่งวันนะคะ เราได้ข้อสรุปว่า หากกล้องฮัสกี้เลนตรวจจับภาพผักปั๊มน้ำของเราก็จะทำงาน และถ้าหากกล้องฮัสกี้เลนไม่สามารถตรวจจับผักได้ปั๊มน้ำของเราก็จะไม่ทำงาน ซึ่งจากข้อสังเกตเราสรุปได้ว่า ตลอดทั้งวันนี้กล้องฮัสกี้เลนจะทำงานได้ดีเยี่ยมมาก ถ้าเกิดว่ามีแสงที่เพียงพอ แต่ถ้าเกิดว่ามีแสงน้อยจนเกินไปประสิทธิภาพของกล้องฮัสกี้เลนก็จะลดลง หรืออาจจะไม่สามารถตรวจจับผักได้ค่ะ
สรุปผลนะคะ จากการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับคอนโดน้องผักอีอีนะคะ มีประสิทธิภาพที่ดี และเมื่อเรานำไปทดลองเกี่ยวกับการตรวจจับภาพของกล้องฮัสกี้เลนพบว่าคอนโดน้องผักสามารถเปิดปิดปั๊มน้ำและพ่นหมอกอัตโนมัติได้ เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนด เมื่อกล้องสามารถตรวจจับผักได้ แต่ถ้าหากกล้องไม่สามารถตรวจจับผักได้ เงื่อนไขก็จะไม่ทำงานค่ะ จากการสังเกตนะคะ ปัจจัยด้านแสงมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำงานของกล้องฮัสกี้เลนค่ะ แต่ทั้งนี้ผักก็ยังสามารถเจริญเติบโตได้ดีตามปกติค่ะ
ข้อดีและข้อเสียของคอนโดน้องผักนะคะ ข้อดีคือ หนึ่ง ประหยัดพื้นที่ สอง มีการนำเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในการเกษตร ข้อเสียของคอนโดน้องผักนะคะ คือ หนึ่ง มีโอกาสที่โปรแกรมอาจจะ error ในอนาคต สอง หากมีพื้นที่แสงน้อย กล้องจะตรวจจับได้ยากขึ้นค่ะ สาม ไม่สามารถนำไปวางในที่กลางแจ้งได้นานๆ อาจจะทำให้กล้องฮัสกี้เลนร้อนได้ค่ะ โดยอุปสรรคที่พบเจอนะคะ คือ หนึ่ง มีปัญหาในด้านความรู้การเขียนโปรแกรมเนื่องจากโรงเรียนแม่เจดีย์วิทยาคม ไม่ได้สอนเรื่องโปรแกรมในแบบลึก ทำให้นักเรียนมีความรู้น้อยค่ะ สอง มีเวลาในการจัดซื้ออุปกรณ์และใบเสร็จ สาม ระยะเวลาในการจัดทำ การนำไปประยุกต์ใช้ต่อยอดนะคะ หนึ่ง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการต่อยอดเขียนโปรแกรมให้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม สอง สามารถป้อนความรู้ให้กล้อง Husky Lens สามารถเรียนรู้ภาพได้มากหลากหลายขึ้น เช่น การตรวจจับโรคพืชและมีการส่งข้อความเตือนไปยังโทรศัพท์ค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ขอเริ่มแล้วกันนะครับพี่อ่ะมีความเห็นว่าตรงช่วงของผลการทดลองอะครับของเราอะครับคือ พี่สังเกตตอนเรานำเสนอนะครับ เรามักจะบอกว่ามันดีอย่างนู้นอย่างเงี้ยแต่พี่รู้สึกว่ามันไม่มีตัวตัดสินว่าอะไรมันดีอะยกตัวอย่างเช่น โดยปกติเราจะมีตัวเลข แล้วตัวเลขมันสามารถบอกอะไรได้สักอย่างเป็นเกณฑ์หรือเป็น range ที่บอกว่านี่ดีไม่ดี แต่ของเราเนี่ยพี่ไม่เห็นตัวเลขที่แบบมีการรายงานเลยอะมันเหมือนกับแบบเรา judge ว่ามันดีหรือไม่ดีจากความรู้สึกหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่ได้ปรักปรำนะแต่ให้เราตอบนะ หรืออย่างที่บอกว่าถ้าแสงมันเยอะมันจะทำอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราทดลองหรือยังเราว่าถ้าแสงมันน้อยมันเป็นยังไงนึกออกไหม สิ่งที่พี่จะบอกก็คือมันเหมือนแบบมันไม่มี scientific evidence มากเท่าไหร่นักอยากให้เพิ่มตรงนี้ บอกได้ไหมว่าทำไมถึงไม่มีตัวเลขพวกนี้เลย
เนื่องจากเรามีเวลาไม่เพียงพอค่ะ โครงงานนี้เลยอยู่ในระยะการพัฒนาอยู่ค่ะ ในอนาคตข้างหน้าเราก็จะนำไปทดลองเกี่ยวกับให้เกษตรกรจริงๆได้ใช้งานค่ะ แล้วก็ทำการทดลองให้มีแบบแผนมากยิ่งขึ้นค่ะ
เข้าใจได้แต่ว่าก็ด้วยเวลาที่มีเนาะแต่อย่างน้อยเวลานำเสนอเนี่ยถ้าถ้ารู้อยู่แล้วต้องนำเสนอมันควรจะต้องมีอะไรที่เป็นแบบ scientific มากกว่านี้นิดนึงเนาะคราวนี้ถามในเรื่องของความรู้บ้าง พี่เชื่อว่าเราทำแอโรโปนิกเรารู้ว่าแอโรโปนิกคืออะไร แต่อยากให้เปรียบเทียบคำว่าระหว่างแอโรโปนิกกับไฮโดรโปนิก มีความแตกต่างกันอย่างไรทำไมเราถึงเลือกแอโรโปนิกเราไม่เลือกไฮโดรโปนิกมันดีกว่ายังไงมันมีศักยภาพกว่าอย่างไรหรือ
เอ่อเนื่องจากวัตถุประสงค์ของเรานะคะ คือการลดพื้นที่อยู่แล้ว แล้วก็หลังจากที่เราศึกษาค้นคว้ามาพอประมาณนึงนะคะ เราพบว่าการที่ใช้ไฮโดรโปนิกเนี่ยก็คือทำให้รากของผักนะคะ ได้มีอากาศมากกว่า แบบไฮโดรโปนิกอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่ะเสริมคล้ายๆกันนะครับ คืออยากให้เรามองมุมมองของการเก็บข้อมูลเชิง quantitative มากนะครับเราจะได้ จะได้เปรียบเทียบได้นะว่าสิ่งที่เราทำแล้วเนี่ยมันเทียบกับ control คือที่เราไม่ทำนะไอ้ตัวเนี้ย growth rate มันเป็นยังไงปริมาณ น้ำหนักผักมันดีขึ้นแค่ไหนนะครับซึ่งตัวเนี้ยพอเราสะท้อนไปมันจะเก็บแล้วเปรียบเทียบกับต้นทุนที่เราลงทุนไปว่าเอ๊ะเราลงทุนอย่างนี้แล้วมันจะคุ้มค่าแค่ไหนนะครับนี่ฝากไว้นิดนึงครับ
อาจจะถามต่อเลยแล้วกันว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราจะเอานี้ไปใช้เป็นต้นแบบเกษตรกรกลุ่มไหนลูกค้ากลุ่มไหนที่เราจะเอาไปใช้ได้ อาจจะไม่ใช่เกษตรกรที่เขาใช้ ในระดับที่เขาปลูกเยอะๆเนาะหรืออะไรไงเราเราเรามีเขามีแนวคิดทางด้านนี้ไหมคะในการต่อยอด ลูกค้ากลุ่มไหน
เนื่องจากเราได้มีการไปลงพื้นที่สำรวจนะคะ ที่โครงการหลวงห้วยโป่งพบว่าเขาปลูกพืชในแนวสูงนะคะ แล้วก็ปัญหาที่เขาพบเนี่ยก็คือการที่ดินมี เคมีมีมลพิษเจือปนมากค่ะ แล้วก็ มีพื้นที่เพาะปลูกที่น้อยค่ะ เราก็คิดว่าตรงส่วนนี้เขาน่าจะนำ โครงงานของเราไปใช้ต่อยอดได้ค่ะ
หนึ่งหนึ่งชุดนี่คือปลูกได้หนึ่งสองสามสี่ สิบสองต้น หรือว่ามากกว่านี้ก็ได้หรือว่ายังไง
สามารถมากกว่านี้ได้ค่ะ เพราะว่าเราสามารถเพิ่มชั้นของคนคอนโดขึ้นไปค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องไปปรับเปลี่ยนการออกแบบการติดตั้งกล้องเพิ่มเติมค่ะ
ต่อต่อเนื่องกับ คำถามเรื่องลูกค้าเมื่อกี้เนาะอาจจะอาจจะมองอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะว่าถ้าเรามองกลุ่มคนที่อยากจะนำไปใช้อ่ะเป็นคนที่อยู่ในเมือง มีบ้านแบบเออคอนอยู่คอนโดเออพอดีเลยอยู่คอนโดอย่างเงี้ยค่ะไม่มีพื้นที่ปลูกผักแต่ฉันอยากกินผักที่ฉันปลูกเองอย่างเงี้ยอันนี้จะจะคิดว่าเราคิดว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ไหมหรือว่า ขายตรงนี้ได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็อาจจะตอบโจทย์สำหรับคนที่อยู่ในคอนโดใช่ไหมคะ แล้วก็โดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองอาจจะไม่มีเวลามากพอในการที่จะดูแลผักอะไรประมาณนี้ก็สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้ค่ะ
ขอเสริมนิดหน่อยนะคะ ในอนาคตข้างหน้าเราคิดว่าจะพัฒนาโครงงานก็คือสามารถ ควบคุมผ่านแอปพลิเคชันได้ค่ะ
ที่ที่ที่ถามเมื่อกี้ด้วยนะว่าอยากให้มันมองเป็นในเรื่องของทางวิทยาศาสตร์ด้วยแล้วจะลองเปรียบเทียบดูค่ะว่าสมมติเราใช้กล้องเนาะกล้องดูอย่างเงี้ยนะคะแล้วกล้องช่วยในการที่จะทำอะไรหรือว่าการปลูกแบบเนี้ยแบบแอโรโปนิกเราลองไปเทียบกับไฮโดรโปนิกหรือเป็นแบบ เนี้ยแล้วมันทำให้การเจริญเติบโตเหมือนที่บอกว่าพอรากมันได้ออกซิเจนได้อะไรไปแล้วมันเจริญเติบโตดีขึ้นกว่าเดิมอาจต้องมีการเปรียบเทียบให้เห็นเป็นตัวเลขในเชิงประจักษ์อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าทุกวันนี้เวลาเราเหมือนที่เขาบอกว่าเวลาจะแชร์ข่าวอะไรต้องดูก่อนเนาะว่ามันของจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวอาจารย์ถ่ายรูปไปแชร์บอกว่ามันดีมากเลยคนก็จะมาถามอาจารย์ว่าเอ๊ะมันดียังไงตัวเลขมันจะบอกได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีตัวเลขเราในการที่จะบอกได้เลยว่าเนี่ย มันดีกว่าหรือแรกรากมันยาวกว่าน้ำหนักมันเยอะกว่าการเจริญเติบโตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยให้งานทดลองของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นแล้วก็คนก็จะเชื่อแล้วบอกว่ามันใช่แชร์ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ขอบคุณค่ะ